ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงครับ วันนี้นะครับบ่าวศักดิ์ศรีสิพาพี่น้องนะครับมาเก็บไข่มดแดงที่เฮาเลี้ยงไว้อยู่ในร่องสวนนะครับ กะหลักๆให้ไล่ก็คือเก่าครับพี่น้องก็สิเป็นไข่มดแดงที่มาจากต้นกล้วยนะครับแล้วก็ไข่มดแดงที่มาจากต้นบักซิดานะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับคือต้นผักกระโดนครับที่เฮา ปลูกไว้อยู่ในสวนเฮาแล้วเฮาเอามดแดงมาปล่อยนะครับ ครับก่อนที่เฮาสิพากันไปชมบรรยากาศนะครับบ่าวศักดิ์ศรีก็สิบอกไปเรื่อยๆพร้อมกันกับให้คำแนะนำเกษตรกรนะครับผู้เพาะเลี้ยงมดแดงได้หลายคนที่เกิดปัญหาว่ามันบ่ออกไข่นะครับพี่น้อง ก็เป็นการแชร์ประสบการณ์ร่วมกันเนาะครับประสบการณ์บ่มีผิดไม่ถูกถ้าพี่น้องเก่งมาทางอื่นก็เขามาคอมเมนต์บอกบ่าวศักดิ์ศรีนำเฮาก็สิได้เอาความรู้นั่นนะครับไปปรับปรุงอยู่ในสวนนะครับสำหรับของบ่าวศักดิ์ศรีเองนะครับเลี้ยงมานี่ประมาณ3ปีครับหลักๆก็คือเลี้ยงมาประมาณ3ปี แต่ก่อนนี่บ่มีมดแดงกินเนาะครับก็ไปหาแหย่ทางอื่นเพิ่นแบกไม้สาว มันเป็นป่าสูงเนาะครับมันก็แบกไม้สาวโอ้10กว่าเมตรครับพี่น้องซ้ำสิได้กินนะครับ มื้อนี้เอามาเลี้ยงอยู่ในสวนของเจ้าของนี่มีกินตลอดแต่ว่าบ่แม่นทั้งปีก็ขอยืนยันว่าบ่แม่นทั้งปีเพราะว่าเนื่องจากว่ามดแดงมันก็คือจังสัตว์ชนิดอื่นๆที่มันมีฤดูกาลเพียงแต่ว่าฤดูกาลของมดแดงมันสิยาวยาวมาตั้งแต่ช่วงประมาณธันวานี่เริ่มให้ผลผลิตครับ ธันวามกรากุมภา มิถุนา มีนาเมษาพฤษภามิถุนา ตอนนี้ไข่น้อยก็ยังมีไข่น้อยที่บ่แม่นไข่ฝากเด้ครับพี่น้องที่สิเป็นไข่ของเป้งนั่นล่ะครับก็ยังมีอยู่ ก็สรุปแล้ว ตอนนี้ที่สังเกตว่าปีนี้สังเกตแบบหลักๆเลยก็คือ7เดือนนี่มีแน่นอนแล้วครับก็สิเป็นรุ่นเดือนที่8อีกว่ามดแดงมันสิให้ผลผลิตมากน้อยส่ำใด แต่ว่าการที่เฮาสิให้มันมีตลอดนี่นะครับ บ่าวศักดิ์ศรีนี่ ไปสังเกตของการมีตลอดคือถ้าเฮาไปเก็บมดแดงจากแหล่งที่มันไข่พร้อมกันมาไว้ทั่วสวนเฮาทั้งเบิดเลย มันก็สิให้ผลผลิต1หรือ2ครั้ง นะครับแต่ว่าถ้าเฮาไปเก็บนะครับสำหรับคนที่สนใจเพาะเลี้ยงมดแดงในต้นบักม่วงเอ่ยอยู่ในหล่องสวนคือบ่าวศักดิ์ศรีเองนะครับก็ให้ไปเก็บมาจากหลายๆจุดนะครับ คือ ตอนช่วงเดือนธันวานะครับ ช่วงเดือนธันวานี่ก็โซนต้นบักม่วงครับต้นบักม่วงซึ่งมันก็มีแหล่งที่มาที่บ่แม่นคือกันกับม่วนนี่นะครับที่อยู่ในร่องสวนในโคกหนองนานี่เอามาที่หลัง ผมจะไปเก็บมาเรื่อยๆเทคนิคการเก็บของผมก็คือประมาณเดือนธันวาผมก็ไปเก็บช่วงหนึ่งนะครับประมาณเดือนมกราเดือนกุมภาก็ไปเก็บอีกช่วงหนึ่งที่มันออกไข่นะครับเก็บมาไว้ในนี่แต่ว่าเฮาบ่ได้เก็บรวบรวมกันนะครับผมก็สิเก็บไว้โซนต้นบักม่วงนะครับโซนโคกหนองนานะครับแล้วก็มาซุ่มโซนต้นกล้วย แล้วก็ค่อยผสมผสานกันนะครับผสมผสานกลมกลืนกันเข้าไป ในระหว่างนี้นะครับผลผลิตของมดแดงมันสิออกตลอด ออกตลอดแล้วก็บ่สูงเก็บง่าย นะครับ มันสิบ่คือหลายๆคนที่เลี้ยงแล้ว มีแหล่งที่มาแค่เพียงแหล่งเดียวครับ แหล่งที่มาแหล่งเดียวนี่เฮ็ดให้มันออกเทื่อนึงแล้วก็ถาไปอีกโดนนึงครับ จังสิมีอีก จังที่ว่าศักดิ์ศรีสิบอกเทคนิคว่าเฮ็ดจังใดจังสิเก็บกินได้ตลอดบ่แม่นว่ามันสำคัญที่อาหารเด้ครับ เฮาบ่ให้อาหารมันก็อยู่ได้ โดยต้นโดยส่วนสมบูรณ์ของมัน แต่ว่าถ้าเฮาสิเลี้ยงอาหารเพิ่นนะครับเพิ่นกินดีอยู่ดีเพิ่นก็ให้ผลผลิตที่ดีตอบแทนเฮาอาหารก็บ่มีหยังหลายเนาะครับก็สิมาเว้าในคลิปนี้อีกจักหน่อยนึงอาหารก็คือแมงที่มันมาตอมไฟอะครับพี่น้องแมงที่มันมาตอมไฟมีแมงหยังล่ะกุจีแมงจีนูนครับเป็นหลักแล้วก็แมงไหม้เล็กๆน้อยๆครับบ่ต้องให้ดูนะครับเพิ่นสิเอาแบคทีเรียไปขึ้นอยู่ในหั่งเพิ่นบ่ต้องให้ดูก็คืออาทิตย์หนึงให้เทื่อนึงนะครับแต่ที่เหลือก็ให้เพิ่นซอยเหลือตัวเองนํนะครับเฮาเลี้ยงแบบกลมกลืนกับธรรมชาติบ่แม่นเลี้ยงแบบ เอาต้นทุนของเฮามาใส่มันนะครับการเลี้ยงมดแดงเนี่ยมดแดงมันเป็นคล้ายๆกับอาหารทิพย์คือจังเห็ดที่ฤดูกาลมันต้องมีขอเพียงอย่างเดียวคือเฮามีห้างมดแดงให้เพิ่น หลังคนมีแต่ไข่ฝากอีกแล้วนะครับก็สิเก็บมาเว้าเรื่องของไข่ฝากอีกไข่ฝากนี่ถ้าห้างใดมีไข่มีแต่ไข่ฝากอยู่ตลอดเวลานี่3 ปี 4 ปีก็มีแต่ไข่ฝากนี่ พี่น้องต้องไปผ่า ห้างที่เพิ่นมีไข่ใหญ่ที่บ่ทันได้เต่งตึงแห้งนะครับเพิ่นประมาณกลางๆ ประมาณในกลางๆลูกไอ้ไข่กลางๆนะครับเอาเข้ามาตัดมาทั้งห้างใส่ถุงกอบแกบมาครับพี่น้องใส่ถุงกอบแกบตัดมาทั้งห้างมาหอดเปิดถุงกอบแกบออกครับ เปิดถุงกอบแกบออกแม่เพิ่นก็สิไต่ออกไปน้ำงาครับไปอยู่หม่องหันหม่องนี้แล้วก็ห้างที่เพิ่นอยู่ในต้นนั้นอยู่แล้วที่เพิ่นเป็นไข่ผากครับเพิ่นสิพากันลงมา อุ้มเอาไข่ครับขึ้นไปใส่ห้างเพิ่นไว้ ดังนั้นห้างม่วนนี่สิมีนางพญาหรือว่าแม่เป้งที่อยู่ในหันอีก แม่เป้งนี่มันมีปีกก็จริงครับมันบินไปได้ก็จริงแต่ว่าผมมองว่า เป้งหรือว่ามดแดงนี่เพิ่นเป็นสัตว์สังคมเพิ่นมีฟีโรโมนมีกลิ่นเฉพาะนะครับ ดังนั้นสิให้เพิ่นไปไข่ใส่ห้างนั้นห้างนี้มันบ่แม่นความจริงนะครับ มันก็อาจสิมีบ้างบางตัวที่ไปไข่ใส่ห้างนั้นห้างนี้แต่ว่า โดยสรุปแล้ว ผมมองว่า ถ้าเกิดว่าเพิ่นเติบโตจากห้างนั้นนะครับเพิ่นสิสามารถสร้างไข่สร้างหยังมันได้มากมายอันนี้จากการสังเกตนะครับพี่น้องก็บ่ฮู้ว่ามันจริงบ่เพราะว่าบ่ได้ศึกษาทางวิทยาศาสตร์เนาะ จากการสังเกตถ้าเฮาพามาแล้วเพิ่นอุ้มไข่ขึ้นไปแล้วเพาะแล้วก็เบาะจนกลายเป็นโตนางแล้วก็กลายเป็น นางพญาก็คือแม่เป่งครับ รอบหน้าปีหน้าเพิ่นก็มีอีกในต้นหนึ่งเพราะว่าบาวศักดิ์ศรีลองศึกษาต้นหนึ่งนะครับหั่งนี่สิใหญ่แห้งครับพี่น้องอยู่เครือเนาะครับมันเป็นเครือมันเป็นโพนเนาะครับแต่ว่าบ่เคยมีไข่ตรงเลยนะครับจนหลังๆนะครับเฮาแย่ไข่มดแดงแล้วเฮาเอา ค้นพบว่า แย่ไข่มดแดงแล้วเอามาวางไว้พาดเครือพาดไอ้โพนนั้นไว้โพนน้อยๆครับพาดไว้ หลังจากปีต่อๆมามันก็เริ่มมีไข่ใหญ่เต็มหั่งเต็มหั่งเต็มหั่งก็เลยเฮ็ดให้บ่าวศักดิ์ศรีได้เอามาทดลองปรับใส่อยู่ในสวนของเจ้าของ นะครับ ตอนนี้พบว่าในสวนของบ่าวศักดิ์ศรีน่ะเต็มไปด้วยไข่ใหญ่นะครับแต่ว่าถ้ามีไข่ใหญ่ก็ต้องมีไข่ฝากเพราะว่าไข่ฝากนี่มันเป็นมดแดงนะครับสร้างขึ้นเพื่อที่ขยายอาณาจักรของเพิ่น นะครับสำคัญ จะต้องมีต้นไม้ที่แตกใบอ่อนอยู่ตลอดเวลานี่ก็คือจัง ที่ข้างหลังนี่ก็เป็นต้น บักซิดานะครับต้นฝรั่งบักซิดาแล้วก็มีใบกล้วยนะครับใบกล้วยนี่เพิ่นมักอยู่เพราะว่าใบกล้วยมันพับง่ายนะครับใบกล้วยใบอ่อนพับปั๊บเข้าไปสามารถสร้างห้างได้ยาวเขตเลด นะครับแต่ว่าใบกล้วยบ่ยั่งยืนใบกล้วยเป็นอีหยังที่มีระยะเวลาแค่ระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นถึงเวลาเพิ่นก็สิแห้งเหี่ยวแล้วก็ตายแล้วก็ต้องย้ายห้างนะครับกะ เหมาะสมที่สุดถ้าเพิ่นสิอยู่ในใบตองกล้วยนี่ก็ประมาณช่วงเดือนกุมภาขึ้นมาจนฮอดนี่ล่ะครับประมาณนี้เพิ่นถือฝนห่วยๆเนี่ยจักหน่อยใบกล้วยสีเขียวแล้วก็อ่อนแล้วก็พับง่ายนะครับ ช่วงนี้มันสิเก็บไข่แต่ว่าถ้าให้เพิ่นอยู่ตลอดทั้งปีนั่นเพิ่นก็บ่อยู่ครับดังนั้นถ้าปลูกใส่ต้นกล้วยก็ต้องมีต้นแนวอื่นให้เพิ่นขึ้นไปอยู่ถ่าซะก่อน หลังจากที่ห้างเพิ่นจากต้นอื่นมันเต็มแล้วเพิ่นสิย้ายมาอยู่ต้นกล้วยในช่วงที่สิออกไข่นี่คือการสังเกตนะครับให้เพิ่นอยู่ตลอดเพิ่นบ่อยู่เพราะว่าต้นกล้วยมันต้องย้ายห้างดู สร้างแล้วสร้างอีกสร้างแล้วสร้างอีกแต่ว่าในรอบนึงน่ะเท่าที่เก็บมาเก็บให้พี่น้องเบิ่งน่ะไข่มันก็เต็มแสดงว่า มันมีระยะเวลาอยู่พอสมควรนะครับก็ อยากให้พี่น้องนะครับที่เลี้ยงไข่มดแดงมาลองค่อยๆศึกษาเบิ่งอย่าไปคาดหวังหลายครับจากการเลี้ยงไข่มดแดงแต่ว่าบ่าวศักดิ์ศรีนี่บ่อึดกินถ้าว่าเรื่องไข่มดแดงนี่ครับเป็นสถานที่ที่บ่อึดกินจากที่ต้องซื้อกินตลอด นะครับซื้อกินตลอด ไปแย่กะมันแย่ได้อยู่ครับแต่ว่ามันเมื่อยเนาะครับก็สงสารคนแย่ได้กัด ทั่วไปนะกัดตามเนื้อตามตัว ผุพองนะครับคนที่ไปแย่มาขายเฮา สำหรับผมนี่ผมอยู่นี่ครับผมจะเอาแต่ต้นต่ำๆแนวนี่ครับย่างมาปิดเกี่ยวเกาะหูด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 ทางลง นะครับเฮาก็บ่ได้ถือไม้เฮาก็บ่ได้เมื่อยนะครับเฮาบ่ได้ถือไม้มาแย่คือหมู่เพิ่นเฮาก็บ่ได้เมื่อย นี่คือวิธีการนี่คือหลักการของบ่าวศักดิ์ศรีที่ใส่มาโดยตลอด ต้นไม้อยู่นี่สิบ่สูงเพราะว่าถ้าสูงก็สิมีการตัดแต่งให้มันต่ำลงนะครับต้นบักม่วงก็บ่สูงครับสิได้ไม้แย่แต่ต้นบักม่วงเพราะบักม่วงสูงประมาณ3เมตร3เมตร4เมตรประมาณนี้ มีบ่กี่ต้นเพราะว่าส่วนมากบ่าวศักดิ์ศรีสิใส่ต้นผักกระโดน นี่ครับหลังจากที่เขาคุยกันอยู่นี่ก็กัดครับทักทาย มาทักทายเจ้าของครับ หรือเขาเรียกว่าเลี้ยงไม่เชื่องครับขนาดเจ้าของก็ยังกัด <laughs> นะครับพี่น้องเนาะดีก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการนะครับหนึ่งของการดูแลว่าเฮ็ดจังไดจังซี่ให้มีไข่ตลอดเวลาก็คือการพาหั่งนะครับพาหั่งที่ ไข่แต่ละช่วงเวลานะมาว่างอยู่ในสวนของเจ้าของนะครับเพื่อให้ มันออกไข่ไปเรื่อยๆห้างนี้ออกไข่ช่วงนี้ห้างนี้ออกไข่ช่วงนี้มันเป็นซุ่มของมันอยู่ได้ครับพี่น้อง คนที่จะฮู้ดีที่สุดก็คือคนที่หาแง่ขายครับ คนที่แง่ขายมันสิฮู้เลยว่าไข่มดแดงมันบ่ออกพร้อมกัน แต่ว่าซุ่มนี่ออกก่อนซุ่มนี่ออกช่วงฤดูกาลออกหมองหลายๆช่วงหลังฤดูกาลออกหมองหลายๆเพิ่นจัก แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เอามาเว้าเป็นเรื่องราวใน YouTube ให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังนะครับ แต่ว่าบ่าวศักดิ์ศรีก็จักหน่อยสิเฮ็ดเป็นคอนโดนะครับพี่น้อง สิเฮ็ดเป็นคอนโดสิเลี้ยง ติดตามแหน่เด้อครับพี่น้อง จักหน่อยสิเลี้ยงเป็นในแบบของวงบ่อซีเมนต์ เอาไว้ในเฮือน เอาไว้ในหยังได้ ให้กินอาหาร เลี้ยงแบบตัวนี้เลี้ยงของแท้ กินอาหารกินน้ำที่เฮาเฮ็ดมา โดยบ่ได้มาอยู่กับธรรมชาติแนวนี้นะครับ ก็ให้กำลังใจบ่าวศักดิ์ศรีว่าสิเป็นจั่งใด สิเฮ็ดแล้วมันสิประสบผลสำเร็จบ่นะครับ ว่าเป็นการเลี้ยงเป็นแนวทางที่สิส่งต่อให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ บางคนอยากเอาไปเฮ็ดเป็นรายได้ บางคนอยากเอาไปเลี้ยงไว้ถ้ากิน ขอแค่มีกิน ส่วนมากคนที่มีโคกหนองนา เพิ่นบอกว่าขอแค่มีกิน เพิ่นขอคำปรึกษามาส่ำนี้ ขอแค่มีกินก็เฮ็ดคือบ่าวศักดิ์ศรีว่าได้กินเบิดปีครับ เบิดปี ช่วงที่มันอึดมันก็มีเด้ครับ อึดฮอดแม่มันน่ะ ตามธรรมชาติมีช่วงอึดอยู่ประมาณเดือนกันยา ตุลา พฤศจิกา มันอึด บ่ฮู้สาเหตุ มันเป็นทุกปี เป็นทุกปีครับ ลางคนก็ว่ามันเป็นย้อนแป้ง ผมว่าบ่แม่น แต่กี้แต่พ่อแต่แม่ก็อึด สิหาใส่ต้มปลาก็ยังบ่มีครับ ในช่วงนั้น ก็ลองเบิ่งครับ ลองเบิ่งวิธีการเลี้ยงแบบที่บ่าวศักดิ์ศรีได้แชร์ในมื้อนี้นะครับ ก็เป็นภาพ อีกส่วนหนึ่งก็เป็นภาพที่บ่าวศักดิ์ศรีเอาไป เอาแต่พอกินในมื้อนี้ แต่ว่ามื้อแลงต้องมาเก็บไข่ เก็บไข่ไว้ส่วนหนึ่ง สิเก็บไว้ 80% อีก 20% สิปล่อยฮังให้เพิ่นเป็นเป้งแล้วก็บินนะครับ หรือว่าเพิ่นสร้าง ให้เพิ่นสร้างนางพญารุ่นต่อๆไป ให้เพิ่นวางไข่ ให้เพิ่นหยังต่อไปนะครับ นี่ก็คือกิน หลักการกิน กิน อนุรักษ์ เลี้ยง บ้านเฮาจึงสิมีกินตลอด บ่แม่นกิน เอาให้เบิด สูญพันธุ์ ดับ ครับพี่น้อง แนวนั้น บ่ว่าแต่พี่น้องสิใส่แป้งหรือบ่ใส่แป้งนะครับ ถ้าใส่แป้งอนุรักษ์ก็ยัง นี่คือสวนของบ่าวศักดิ์ศรีนะครับ สนใจสิเข้ามาเล่นนำบ่าวศักดิ์ศรีก็ได้ครับ เป็นสวนผสมผสาน เป็นบักพร้าว เป็นสวนบักพร้าว เป็นสวนบักนาวนะครับ ปลูกพืชผสมผสานลงไปในนี่ โคกหนองนา 6 ไร่นะครับพี่น้องเนาะ อ่ะ จั่งใดคลิปนี้ก็คือสิสมมาพาควรแล้วครับพี่น้อง มาเอาแต่เช้า รู้สึกว่าหิวข้าวแหน่จักหน่อย เดี๋ยวมากินข้าวก่อน พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ